สวัสดีครับพี่ๆวิเคราะห์บอลวันนี้เป็นวันอังคารที่ 13 นะครับมิถุนายน 2566 นะครับวันนี้อยู่กับผมเคกระดานบอลเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้เรายังคงอยู่ในศึกอาร์เจนตินาพรีเมียร์ลีกเหมือนเช่นเคยนะครับฟุตบอลน้อยพยายามคัดสรรมาให้เจอลีกนี้แหละแจ่มสุดแล้วนะครับเป็นอาร์เจนตินาพรีเมียร์ลีก 3 คู่ที่ผมหยิบยกมาให้ทางหน้าช่องนะครับเป็นเดเฟนซ่าจัสติเซียนะครับเปิดบ้านเจอเบลกาโนนะครับเตะเวลาตี 4เลยนะครับดึกเลยส่วนคู่ที่ 2 เป็นโคลอนนะครับเปิดบ้านเจอเอสตูเดนเตสนะครับเตะเวลาตี 4เหมือนกัน ส่วนคู่สุดท้ายนะครับกระโดดไปเตะนู่นเลยเช้ามืดนะครับ6โมงครึ่งตามเวลาบ้านเรานะครับ6โมงเช้านะครับพี่ๆยิมนาเซียลาพาต้านะครับวันนี้เปิดบ้านเจอซีอาร์ฮุลาแคนนะครับ เอาละครับก่อนอื่นเราไปสรุปผลงานในกลุ่ม VIP ของเรากันก่อนดีกว่านะครับวันที่ผ่านๆมานะครับในกลุ่ม VIP ต้องบอกว่าเป็นฟุตบอลเดี่ยวที่ผมหยิบ โยนลงไปให้ในกลุ่มเนี่ยเป็น 3 บินด้วยกันนะครับตัวที่มั่นใจที่สุดเลยกลายเป็นอิตาลีนะครับเจ้าหนูอิตาลี U20 โหผมมั่นใจว่าจะไม่แพ้อุรุกวัยแน่ๆและน่าจะได้แชมป์U20 ชิงแชมป์โลกไปนะครับแต่ พลิกล็อกครับพลิกล็อกกลายเป็นอุรุกวัยคว้าแชมป์ U20 ชิงแชมป์โลกไปได้นะครับทำให้บินนี้เราเสียกันไปเลยโหมั่นใจมากใส่ไปซะเต็มข้อเลยนะครับส่วนอีก 2 บิน VIP นะครับที่โยนไปให้เป็น นัดชิงที่ 3 U20 เหมือนกันนะครับอิสราเอลกับเกาหลีใต้นะครับผมให้อยู่รองอิสราเอลที่ราคาปอปานะครับก็ผลนี่คือกลับตาลปัตรเลยครับกลายเป็นอิสราเอลที่เอาชนะได้3-1แบบสบายๆนะครับก็กินกันไปนะครับส่วนบินสุดท้ายของตัว VIP ของกลุ่ม VIP ของผมที่ผมโยนไปเป็นคู่ระหว่างสเปเซียกับเวโรนานะครับที่เพย์ออฟลุ้นหนีการตกชั้นนะครับผมให้เชียร์ไปทางด้านเวโรนาแล้วก็เป็นเวโรนาที่สามารถรักษาผลสกอร์ที่3-1ได้แม้จะโดนใบแดงไป1คนนะครับทำให้เวโรนานะครับก็ยังคงได้อยู่ในศึกกัลโช่เซเรียอิตาลีต่อไปในฤดูกาลหน้านะครับและเราก็กินกันไปสำหรับบินนี้ส่วนอีก4บินที่เหลือทางซ้ายมือนะครับเป็นบินฟุตบอลสดนะครับ ที่มีพี่ๆสมาชิก ในกลุ่มเนี่ยเขาโยนลงให้ตลอดเวลานะครับผมก็หยิบเอาบินที่ ได้บ้างเสมอบ้างนะครับก็แต่ข้างในเนี่ยต้องบอกว่ามีทั้งบินที่ได้และเสียนะครับแต่ส่วนมากเนี่ยแนวต้านในกลุ่มของเราเนี่ยยังเป็นบวกอยู่ยังได้กันอยู่นะครับไม่เจอคำว่าติดลบนะครับตัวอย่างก็ไปทั้งบอลออสเตรเลียควีนแลนด์เนชั่นลีกนะครับสวีเดนซูเปอร์เล็กเทนนะครับเจลีก3ญี่ปุ่นเราก็ไปนะครับแล้วก็เยอรมันลีกาเพย์ออฟเราก็ไปกันนะครับไปกันทุกลีกเลยมีบอลสดที่ไหนเรากดที่นั่นครับอยากให้พี่ๆเข้ามาในกลุ่มจังเลยครับเข้ามาเลยครับพี่ๆ เอาละครับ จัดมาให้แบบจัดหนักจัดเต็มคัดมาให้แบบเน้นๆเลยสำหรับหน้าช่องนะครับส่วนพี่ๆท่านไหนนะครับอยากได้นะครับเป็นตัว VP นะครับหรือว่าตัวนอกเหนือจากตัวหน้าช่องที่ผมหยิบยกมาให้เนี่ยพี่ๆสามารถนะครับแอดไลน์เข้าไปได้เลยนะครับที่@MrK7 นะครับมี at sign ด้วยอย่าลืมนะครับในนั้นเนี่ยมีพี่กูรูอีก 2-3 ท่านนะครับคอยโยนโครงการ2โครงการ3ไว้ให้พี่ๆในทุกๆวันเลยนะครับและแถมในนั้นเนี่ยยังมีฟุตบอลสดที่พี่ๆเขารันกันอยู่ตลอดทั้งวันเลยนะครับพี่ๆส่วนไหนคนไหนสนใจนะครับสามารถแอดไลน์เข้าไปได้เลยครับตามที่ผมขึ้นให้ตอนนี้เลย เอาละครับเราเข้าไปดูรายละเอียดนะครับคู่แรก ที่ผมหยิบยกมาให้ทางหน้าช่องเนี่ยเดเฟนซ่าจัสติเซียเปิดบ้านเจอเบลกาโนเตะเวลาตี 4ตามเวลาบ้านเรานะครับเดี๋ยวเข้าไปดูรายละเอียดของคู่นี้กันเลยดีกว่า เอาละครับคู่นี้เดเฟนซ่าจัสติเซียเจ้าบ้านนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 8 ของตารางคะแนนอาร์เจนตินาพรีเมียร์ลีกนะครับลงเล่นในเกมเยือนมาแล้ว 10 นัดชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 2 นะครับยิงได้ 13 ประตูเสีย 9 ประตูเก็บได้ 16 คะแนนจากการลงเล่น ในบ้านนะครับ win rate ของจัสติเซียอยู่ที่ 40% พอดิบพอดีเลยนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนเบกาโน่นะครับอยู่อันดับที่ 7 ของตารางคะแนนอันดับติดกันเลยนะครับ 7 กับ 8 ลงไปเล่นออกไปเล่นเป็นเกมเยือนแล้วทั้งหมด 10 นัดนะครับชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 5 ยิงได้ 8 เสีย 11 นะครับเก็บไปได้ 13 คะแนนจากการออกไปเล่นเกมเยือน win rate อยู่ 40% เท่ากันเลยครับพี่ๆส่วน rate ราคานะครับวันนี้สื่อต่างประเทศยกให้ จัสติเซียเจ้าบ้านนะครับเป็นต่อเบกาโนอยู่ที่ครึ่งลูกนะครับพี่ๆ rate ราคานี้เนี่ยต้องบอกว่าทุกสำนักพร้อมใจกันเปิดมาที่ครึ่งลูกพอดีพอดีเลยนะครับแล้วปัจจุบันนะครับไม่มีการขยับตัวขึ้นหรือลงของแฮนดิแคปคู่นี้เลยนะครับนิ่งอยู่ที่ครึ่งลูกในทุกๆสำนักเลยและคาดว่าน่าจะเป็นราคานี้ไปจนถึงลงสนามเลยนะครับ Head to Head นะครับสถิติการพบกันของคู่นี้นะครับคู่นี้เคยเจอกันมาทั้งหมด 8 นัด เป็นเจ้าบ้านนะครับจัสติเซียชนะได้เพียง 1 นัดเท่านั้นเสมอกันไป 2 นัด แล้วก็เป็นทีมเยือนนะครับ เบลกาโน่นะครับชนะได้ 5 นัด ส่วนนัดล่าสุดก็เป็นทางด้านจัสติเซียเปิดบ้านเสมอเบลกาโน่ไป 1-1 เมื่อตั้งแต่นู้นเลยครับพี่ตั้งแต่ปี 2018 เลย ส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมเจ้าบ้านนะครับ5นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะ บุกไปเยือนเนี่ยชนะขับแอตเลติโกพานาเล่ไป 3-0 เลยส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับ5นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับส่วนนัดล่าสุดเลยนี่ก็เปิดบ้านชนะเวเลสซาฟิลไปได้2-0 แบบสวยๆเลย คาดการณ์11ตัวผู้เล่นของทั้ง 2 ทีมนะครับเจ้าบ้านวันนี้น่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับ ใช้หน้าเป้าตัวเดียวเป็นเฟอร์นันเดสนะครับมีมิดฟิลด์ตัวรุก 3 ตัวด้วยกันวันนี้ตอกนี่นะครับบาโบน่าแล้วก็อารานิสนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนเบกาโน่เนี่ยคาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-4-1-1 ใช้หน้าเป้าตัวเดียวเหมือนกันนะครับเวกาติแล้วก็มีเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับคอยสนับสนุนเกมรุกแค่ 1 ตัวเหมือนกันแค่ตัวเดียวนะครับจาร่าแล้วก็อัดมิดฟิลด์เกมรับมา 3 ตัวเลยนะครับ 4 ตัวด้วยกันนะครับคอมปาคานุชีนะครับแล้วก็ซานเชสลอนโกแล้วก็สเปลลี่นะครับ ส่วนตัวผู้เล่นที่ได้รับอาการบาดเจ็บและติดโทษแบนของทั้ง 2 ทีมต้องบอกว่าเจ้าบ้านพร้อมมากๆนะครับไม่มีใครได้รับอาการบาดเจ็บและติดโทษแบนเลยส่วนฝั่งทีมเยือนมีผู้เล่นที่ได้รับอาการบาดเจ็บติดอยู่ 2 คนด้วยกันนะครับอิกนาซิโอทาเปียกับฟรานเชสโกโอลิเวอร์ เอาละครับเราไปกันแบบเร็วๆเลยครับวันนี้เข้าถึงคู่ที่ 2 กันแล้วมาที่คู่ที่ 2 เป็นคู่ระหว่างโครอนนะครับวันนี้เปิดบ้านเจอเอสตูเดนเตสนะครับเตะเวลาเดียวกันนะครับตี 4ตามเวลาบ้านเราเดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดของคู่นี้กันเลยดีกว่า คู่นี้นะครับโคลอนเจ้าบ้านเนี่ยอยู่อันดับที่ 22 ของตารางคะแนนอยู่ท้ายๆนะครับของตารางคะแนนเลยนะครับลงเล่นเป็นเกมเหย้าแล้วทั้งหมด 10 นัดชนะ 2 เสมอ 6 แพ้ 2หนักไปทางเสมอนะครับเน้นเสมอยิงได้ 12 ประตูเสีย 12 ประตูนะครับเก็บได้ 12 คะแนน win rate อยู่ 20% นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนเอสตูเดนเตสนะครับวันนี้เป็นทีมหัวตารางนะครับอยู่อันดับที่ 4 ของตารางคะแนนเลยลงเล่นเป็นเกมเยือนไปแล้ว 9 นัด ชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 2 ยิงได้ 9 ประตูนะครับเสีย 8 ประตู ถือว่ายิงได้น้อยเสียน้อยนะครับ 9 นัดยิงได้ 9 เฉลี่ยนัดละลูกเท่านั้นนะครับเก็บได้ 15 คะแนนจากการออกไปเยือนนะครับ win rate อยู่ที่ 44.4% เอาละครับส่วน rate ราคาวันนี้นะครับสื่อต่างประเทศเปิดมาให้ที่ เอสตูเดนเตสนะครับทีมเยือนบุกมาเป็นต่อเจ้าบ้านโคลอนที่ปอปานะครับ 0.25 ต้องบอกว่าราคาก็เหมาะสมครับเพราะว่าอันดับดีกว่าฟอร์มดีกว่านะครับทีมเยือนก็ราคานี้ก็น่าจะอยู่คงที่นะครับไปจนถึงลงสนามเลยละผมว่าน่าจะเป็น rate ราคานี้แน่นอนนะครับ 0.25 หรือว่าปอปานะครับพี่ๆ เอาละครับเราเข้ามาดูสถิติการพบกันของคู่นี้กันบ้างดีกว่านะครับคู่นี้เคยเจอกันมาทั้งหมดเนี่ย17 นัดนะครับเป็นเจ้าบ้านโคลอนชนะได้ 6 เสมอกันไป 8 แล้วเป็น เอสตูเดนเตสนะครับชนะได้ 3 นัดนัดล่าสุด เหมือนจะพลิกล็อกเหมือนกันนะครับเป็นโคลอนเนี่ยที่บุกไปชนะเอสตูเดนเตสได้ 4-2 เลยเมื่อปีที่ผ่านมานะครับเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะพี่ๆส่วนสถิติ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมต้องบอกว่า ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับอย่างเจ้าบ้านเนี่ย5นัดหลังสุดชนะ 1 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป1ครับอย่างที่บอกทางเจ้าบ้านเขาเน้นหนักไปทางเสมอนะพี่แพ้ไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นส่วนทีมเยือนเอสตูเดนเตสนะครับ5นัดหลังสุดยังไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะ 3 เสมอ 2 ครับนัดล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอเลสบูบรากาติโนไป1-1 คาดการณ์11ตัวผู้เล่นของทั้ง 2 ทีมวันนี้นะครับคาดว่าโคลอนเจ้าบ้านน่าจะมาในระบบ 5-3-2 นะครับวันนี้ใช้หน้าเป้า 2 ตัวเป็นอาบิลล่านะครับแล้วก็เปียรอตตินะครับส่งมิดฟิลด์ลงมา 3 ตัวนะครับเป็นมิดฟิลด์กลางสนามเป็นเปลาซ่าชิโคแล้วก็โมเลล่านะครับส่วนฝั่งทีมเยือนเอสตูเดนเตสวันนี้คาดว่าน่าจะมาในระบบเก่งเลย 4-3-1-2 หน้าเป้า 2 ตัวเป็นคาริโลแล้วครับเมนเดสยืนแล้วก็มีมิดฟิลด์เชิงรุก 1 ตัวนะครับสนับสนุนเกมรุก ใช้ก็อดดอยนะครับแล้วก็เป็นมิดฟิลด์ตัวรับ 3 ตัวนะครับตัวตัดเกม 3 ตัวส่งมา 3 ตัวเลยทีเดียวนะครับ โลไฮเซอร์นะครับโรดิเกวสแล้วก็อาร์สคาซิบานะครับ ส่วนตัวผู้เล่นที่ได้รับการบาดเจ็บและติดโทษแบนของทั้ง 2 ทีมวันนี้ต้องบอกว่าเจ้าบ้านมีตัวผู้เล่นที่ได้รับการบาดเจ็บติดอยู่ 1 คนด้วยกันนะครับโจควินอิบานเนสนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนมีผู้เล่นได้รับอาการบาดเจ็บ 1 คนนะครับพาโบปาติและแต่ว่ามีผู้เล่นที่ติดโทษแบนเพิ่มมาอีก 1 คนนะครับนัดนี้จะไม่ได้ลงอย่างแน่นอนซานเดโกอาคันเซบานะครับ เอาละครับเราเข้ามาถึงคู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้ที่ผมหยิบยกมาให้ทางหน้าช่องแล้วนะครับ คู่สุดท้ายวันนี้เตะเช้ามืดตามเวลาบ้านเราเลยนะครับ 6:30 เลยนะครับตื่นมาปุ๊บ ก็ได้ดูบอลเช้ากันเลยนะครับคู่ระหว่างยิมนาเซียลาพาต้านะครับวันนี้เปิดบ้านเจอ ซีอาฮูลาแคนนะครับ ส่วนรายละเอียด detail เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยครับคู่นี้ครับยิมนาเซียลาพาต้าเนี่ยอยู่อันดับที่ 19 ของตารางคะแนนนะครับลงเล่นเป็นเกมเหย้ามาแล้วทั้งหมด 9 นัดนะครับชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 2 ยิงได้ 9 ประตูเสีย 7 ประตูนะครับเก็บได้ 15 คะแนน win rate อยู่ที่ 44.4% ส่วนทีมเยือนนะครับฮูลาแคนเนี่ยลงเล่นออกไปเล่นเป็นเกมเยือนแล้ว 10 นัดนะครับชนะเพียง 1 นะครับเสมอ 3 แพ้ 6 ยิงได้ 7 ประตูเสีย 13 ประตูเก็บได้ 6 คะแนนจากการออกไปเยือนเท่านั้นนะครับ win rate อยู่เพียง 10% ต้องบอกว่าพี่ๆสังเกตไหมครับฟุตบอลอาร์เจนตินาเนี่ยในลีกพรีเมียร์อาร์เจนเนี่ยยิงกันน้อยนะครับเสียกันน้อยมีสกอร์กันน้อยมากๆนะครับ rate ราคาสูงต่ำในที่ผมสังเกตนะแต่ละคู่เนี่ยเปิดออกมาไม่เกิน 2 ลูกครึ่งควบ 3 2 ลูกครึ่งนะครับส่วนมากราคามาตรฐานของ rate กำแพงความสูงเลยเนี่ยจะอยู่แค่เพียง 2 ลูก 2 ลูกควบเท่านั้นนะครับเพราะว่านี่แหละคือเหตุผลเพราะว่าแต่ละคู่เนี่ยถึงอันดับจะดีกว่าทีมจะเก่งกว่าแต่ก็ไม่ค่อยมีสกอร์กันทะลุแบบยิงกันถล่มทลายนะครับส่วนมากบอลจะแบบสูสีสูสีชนะกันเพียง 1 สกอร์นะครับไม่เกิน 2 สกอร์ประมาณนี้นะครับ ส่วน rate ราคาต่างประเทศนะครับพี่ๆวันนี้สื่อต่างประเทศเนี่ยเปิดมาที่คู่นี้นะกิมนาเซียลาพอต้ากับฮูลาแคนเนี่ย rate ราคาออกมาที่เสมอไหนเสมอกันนะครับเลือกเชียร์เลยว่าจะเชียร์เจ้าบ้านนะครับที่ได้เล่นในบ้านแต่อันดับไม่ค่อยดีนะครับฟอร์มก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือว่าทีมเยือนนะครับที่อันดับดูเหนือกว่านะครับฟอร์มดูเหลื่อมกว่านิดๆนะครับก็จะเลือกเชียร์เจ้าบ้านหรือทีมเยือนก็เลือกจิ้มกันได้เลยนะครับวันนี้ราคาออกมาที่เสมอไหนเสมอกัน Head to Head นะครับสถิติการพบกันของคู่นี้ต้องบอกว่าเคยเจอกันมาทั้งหมดเนี่ย17 นัดด้วยกันนะครับเป็น กิมนาเซียลาพอต้าชนะได้ 7 นัดเสมอกันไป 6 นัด แล้วเป็นเฮอราแคนเนี่ยชนะได้ 4 นัดนะครับนัดล่าสุด กิมนาเซียลาพอต้าบุกไปชนะเฮอราแคนได้เลย1-0นะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับ31 ตุลาปีที่แล้ว ส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมก็อย่างที่บอกไปนะครับฟอร์มไม่ดีทั้งคู่นะครับเจ้าบ้าน 5 นัดหลังสุดชนะได้ 1 เสมอ 2 แล้วก็แพ้2ครับนัดล่าสุดก็บุกไปเสมอกับโกอิซัส0-0นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนนี่หนักเลยนะครับหนักเลย5นัดหลังสุดนะครับ ยังไม่เคยชนะใครเลยนะครับเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 3 นัดสุดนัดล่าสุดเลยก็บุกไปพ่ายให้กับดานูบิโอไป1ประตูดานูบิโอนะครับไป1-0 คาดการณ์11ตัวผู้เล่นของทั้ง 2 ทีมนะครับวันนี้เจ้าบ้านจิมนาเซียลาพอต้าน่าจะมาในระบบ 4-1-4-1 นะครับใช้หน้าเป้าตัวเดียวเป็นทารันกอนน่านะครับแล้วก็ส่งมิดฟิลด์ ตัวรุกนะครับเติมเกมรุกมาถึง 4 ตัวด้วยกันนะครับริมเส้นเป็นลามิเลสนะครับกับโซดาโน่นะครับส่วนมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับเชิงรุกใช้ลาซานโนกับมามุดนะครับมีมิดฟิลด์ตัวรับตัดบอลแดนกลาง 1 คนใช้โบลิเวียนะครับ ส่วนเฮอร์แคน วันนี้น่าจะมาในระบบ 5-3-2 เน้นรับเป็นหลักนะครับส่ง แผงของหลังมาถึง 5 ตัวด้วยกันนะครับใช้หน้าเป้า 2 ตัวกาเซียยิงคู่กับควนโต้นะครับมีมิดฟิลด์ลงมา 3 คนด้วยกันนะครับซานเชส กอตดอยแล้วก็ฮัสเซ่นะครับส่วนแผงกองหลังนี่อัดมา 5 ตัวแบ็กซ้ายแบ็กขวาทอเรนนะครับกับเบนิเทสนะครับและส่งซินฮาร์ฟลงมา 3 ตัวด้วยกันครับปิซาโลซาโลแล้วก็คาริโซนะครับ ผู้รักษาประตูเป็นชาเวสส่วนตัวผู้เล่นที่ได้รับอาการบาดเจ็บและติดโทษแบนของทั้ง 2 ทีมนะครับวันนี้ฝั่งเจ้าบ้านมีผู้เล่นได้รับอาการบาดเจ็บอยู่ 3 คนด้วยกันนะครับมาเทียสมิรันดานะครับลอนตาโลชาเวสเจอร์แมนกิฟฟี่นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนเฮอร์แคนไม่มีตัวผู้เล่นได้รับอาการบาดเจ็บติดอยู่เลยแต่ว่าวันนี้มีตัวผู้เล่นที่ติดโทษแบนมา 1 คนด้วยกันนะครับปาติซิโอปิซาโลวันนี้จะไม่ได้ลงสนามอย่างแน่นอนครับ เอาละครับเราไปสรุปทัศนะครับฟุตบอลในประจำค่ำคืนวันอังคารที่ 13 ต่อเช้าวันพุธที่ 14 เลยนะครับต้องบอกว่าต่อเช้านี่เช้าจริงๆนะครับเพราะคู่สุดท้ายที่ผมหยิบยกมาให้ทางหน้าช่องเนี่ยเตะกัน 6 โมงเช้าเลยนะครับ 6 โมงครึ่งเลย คู่แรกนะครับเดฟซ่าจัตติเซียวันนี้เปิดบ้านเจอเบกาโนจัตติเซียต่อครึ่งลูกผมมองว่าวันนี้ ฟอร์มการเล่นที่ดูเหลื่อมกว่านิดๆวันนี้ประกอบกับได้เล่นในบ้านเลยราคาเปิดมาครึ่งลูกก็วัดใจกันไปเลยนะครับวันนี้ผมให้เชียร์เจ้าบ้านนะครับผมว่าเจ้าบ้านเล่นในบ้านดีนะครับวันนี้น่าจะเฉือนได้สัก1สกอร์นะให้อยู่จัตติเซียไปได้เลยนะครับส่วนคู่ที่2โคลอนวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอสตูเดนเตสนะครับวันนี้เปิดราคามาให้เอสตูเดนเตสลาพาต้าทีมเยือนบุกมาเป็นต่อนะครับที่ ปอปาตากลมหรือว่า 0.25 วันนี้มองว่า บอล อาร์เจนตินาพรีเมียร์ลีกเนี่ยเวลาออกไปเล่นเกมเยือนทีไรไม่ว่าจะทีมใหญ่หรือทีมเล็กชอบเป๋นะครับเล่นในบ้านเนี่ยจะเก่งพอออกไปเป็นเกมเยือนทีไรฟอร์มไม่ดีเสมอนะครับวันนี้เอาราคาไปบุกไปต่อโคลอนถึงในบ้านวันนี้ผมให้เชียร์โคลอนไปนะครับผมเชื่อว่าโคลอนจะไม่แพ้ในบ้านนะครับมีอย่างน้อย1คะแนนแน่นอนนะครับคู่สุดท้ายตัวสุดท้ายเตะเวลา 6:30 นนะครับ 6 โมงเช้าตามเวลาบ้านเรานะครับกิมนาเซียลาพอต้าวันนี้เปิดบ้านเจอเซียฮูลาแคนนะครับเรทราคาออกมาที่เสมอไหนเสมอกันวันนี้ยังไงผมก็ยังเชื่อว่าซื้อความเป็นเจ้าบ้านนะครับวันนี้ผมให้เชียร์ไปที่กิมนาเซียลาพอต้าไปได้เลยนะครับ เชื่อว่านะครับไม่แพ้นะครับไม่แพ้เต็มที่ก็เจ้ายกไปนะครับส่วนตัว2ดาวตัวเน้นหน้าช่องของผมในวันนี้นะครับผมขอเน้นไปที่เจ้าบ้านโคลอนนั่นเองนะครับเตะเวลาตี 4เชื่อว่าวันนี้โคลอนปิดประตูแพ้ครับอย่างน้อยบุกมาต่อโคลอนถึงปอปาสำหรับเอสตูเดนเตสเนี่ยไม่น่าจะเก็บใช้ได้นะครับอย่างน้อยถ้าอยู่โคลอนก็ได้กินครึ่งนึงก็ยังดีนะครับปิดประตูแพ้สำหรับโคลอนตัวเน้นตัวติดดาว2ดาวของผมเลย ฝากไว้ด้วยครับพี่ๆ เอาละครับพี่ๆท่านไหนสนใจจะเข้ากลุ่มฟุตบอล VIP ของผมนะครับอยากรับทัศนะอยากทราบตัว VIP นะครับ นอกเหนือจากตัวหน้าช่องเนี่ย ก็สามารถแอดไลน์นะครับเข้ามาได้เลยที่ผมขึ้นให้ทางหน้าจออยู่ตอนนี้นะครับ ในกลุ่ม VIP ของเราเนี่ยจะมีทั้งฟุตบอลสดฟุตบอลไลฟ์นะครับฟุตบอลโครงการ 2 โครงการ 3 ที่พี่ๆกูรูอีก 2-3 ท่านโยนเข้าไปในกลุ่มทุกวันนะครับ หรือว่าพี่ๆท่านไหนสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างนะครับ ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมไปปัก ลิงก์ไว้ให้แล้วที่ช่องใต้คอมเมนต์นะครับ เอาละครับสุดท้ายนี้นะครับ พี่ๆคนไหนยังไม่ได้กดติดตามนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งของช่องเคกระดานบอลก็น้องก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับฝากช่องน้องใหม่ช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆทุกคนเลยนะครับยังไงฝากกดติดตามกดกระดิ่งกันไว้เลยนะครับส่วนวันนี้คลิปนี้ก็คงต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนใครเชียร์ทีมไหนไปใครเลือกทีมไหนไปก็ขอให้เฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเคกระดานบอลสวัสดีครับ